สวัสดีค่ะ สำนักบริหารงานบุคคลกอรมน จะขอนำเสนอและทำความเข้าใจเกี่ยวกับการพิจารณาบำเหน็จข้าราชการทหาร และข้าราชการตำรวจของกอรมน โดยการพิจารณาบำเหน็จจะยึดถือหลักเกณฑ์และวิธีการปฏิบัติ ตามคำสั่งกอรมน ที่ 574/2562 ลงวันที่ 26 มิถุนายน 2562 เรื่องแนวทางการพิจารณาบำเหน็จประจำปีของกอรมน ซึ่งจะแบ่งกำลังพลออกเป็น 5 กลุ่มดังนี้ กลุ่มที่ 1 ข้าราชการทหารและตำรวจสัญญาบัตรชั้นยศนายพล กลุ่มที่ 2 ข้าราชการทหารและตำรวจสัญญาบัตรชั้นยศพันเอกถึงพันเอกพิเศษ กลุ่มที่ 3 ข้าราชการทหารและตำรวจสัญญาบัตรชั้นยศพันตรีถึงพันโท กลุ่มที่ 4 ข้าราชการทหารและตำรวจสัญญาบัตรชั้นยศร้อยตรีถึงร้อยเอก กลุ่มที่ 5 ข้าราชการทหารและตำรวจชั้นประทวน ชั้นยศสิบตรีถึงจ่าสิบเอก มีขั้นตอนในการดำเนินการที่สำคัญดังนี้ สำนักบริหารงานบุคคลกอรมน ทำหนังสือแจ้งให้หน่วยขึ้นตรงกอรมน ดำเนินการขอตัดยอดกำลังพล และอัตราเงินเดือนจากหน่วยต้นสังกัดของกำลังพล ที่มีคำสั่งปฏิบัติหน้าที่ในกอรมน เพื่อนำมาพิจารณาบำเหน็จที่หน่วย โดยจะดำเนินการปีละ2ครั้งดังนี้ ครึ่งปีแรก วงรอบ 1 ตุลาคม ถึง 31 มีนาคม เลื่อนเงินเดือนณวันที่ 1 เมษายน การพิจารณาบำเหน็จสามารถพิจารณาได้ 4 ลักษณะ คือ งดเลื่อนชั้นเงินเดือน ไม่เลื่อนชั้นเงินเดือน เลื่อนชั้นเงินเดือน 0.5 ขั้น และเลื่อนชั้นเงินเดือน 1 ขั้น ผู้ที่ได้รับการพิจารณา 1 ขั้น ต้องไม่เกิน30%ของกำลังพลในแต่ละกลุ่ม โดยจะเริ่มดำเนินการขอตัดยอดในห้วงต้นเดือนพฤศจิกายน ครึ่งปีหลัง วงรอบ 1 เมษายน ถึง 30 กันยายน เลื่อนเงินเดือนณวันที่ 1 ตุลาคม การพิจารณาบำเหน็จสามารถพิจารณาได้ 5 ลักษณะ คือ งดเลื่อนชั้นเงินเดือน ไม่เลื่อนชั้นเงินเดือน เลื่อนชั้นเงินเดือน 0.5 ขั้น เลื่อนชั้นเงินเดือน 1 ขั้น และเลื่อนชั้นเงินเดือน 1.5 ขั้น โดยให้เลื่อนเงินเดือนได้ในวงเงินไม่เกิน6%ของเงินเดือนรวมของข้าราชการแต่ละกลุ่มชั้นยศ หน่วยจะเริ่มดำเนินการขอตัดยอดในห้วงเดือนพฤษภาคม เมื่อหน่วยขึ้นตรงกอรมน ได้ยอดกำลังพลเรียบร้อยแล้ว หน่วยจะนำเรียนผู้บังคับบัญชาของหน่วย เพื่อพิจารณาบำเหน็จ โดยให้เป็นไปตามวิธีการและหลักเกณฑ์ที่กำหนด แล้วส่งข้อมูลกำลังพลที่ได้รับการพิจารณา รวมทั้งจัดทำบัญชีสรุปยอดกำลังพลที่ขอพิจารณาบำเหน็จ บัญชีรายละเอียดกำลังพลที่ขอพิจารณาบำเหน็จ บัญชีผู้ที่ได้รับการพิจารณา1ขั้น บัญชีผู้ที่หน่วยของงดบำเหน็จ และบัญชีอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ส่งให้สำนักบริหารงานบุคคลกอรมน รวบรวมและตรวจสอบความถูกต้อง เพื่อเป็นข้อมูลเสนอต่อคณะกรรมการพิจารณาบำเหน็จประจำปีของกอรมน โดยครึ่งปีแรก หน่วยส่งข้อมูลประมาณกลางเดือนมกราคม และครึ่งปีหลังประมาณกลางเดือนกรกฎาคม นำเรียนขออนุมัติจัดประชุมคณะกรรมการพิจารณาบำเหน็จประจำปีของกอรมน ต่อเลขาธิการกอรมน เพื่อกำหนดวันประชุม จากนั้นจัดทำหนังสือเรียนเชิญประธานและคณะกรรมการเข้าร่วมประชุมตามวันเวลาและสถานที่ที่กำหนด โดยจะทำการขออนุมัติจัดการประชุมครึ่งปีแรก ประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์ และครึ่งปีหลัง ประมาณต้นเดือนสิงหาคม เมื่อประชุมเสร็จสิ้นแล้ว สรุปผลการประชุมคณะกรรมการนำเรียนผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เพื่อขออนุมัติผลการพิจารณาบำเหน็จตามมติที่ประชุม เมื่อได้รับอนุมัติแล้ว ทำหนังสือแจ้งผลการพิจารณาบำเหน็จ ส่งให้กับหน่วยต้นสังกัดของกำลังพลที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการออกคำสั่งเลื่อนชั้นเงินเดือน ครึ่งปีแรก ส่งให้หน่วยประมาณต้นเดือนมีนาคม และครึ่งปีหลัง ประมาณต้นเดือนกันยายน ขอให้หน่วยต้นสังกัด เมื่อออกคำสั่งเลื่อนชั้นเงินเดือนแล้ว ส่งสำเนาคำสั่งให้สำนักบริหารงานบุคคลกอรมนทราบด้วย เพื่อเป็นข้อมูลต่อไป จะขอแนะนำและทำความเข้าใจเกี่ยวกับการพิจารณาเลื่อนขั้นค่าจ้างลูกจ้างชั่วคราว และการพิจารณาเลื่อนเงินค่าตอบแทนพนักงานราชการของกอรมน สำหรับการพิจารณาเลื่อนขั้นค่าจ้างลูกจ้างชั่วคราวของกอรมน ยึดถือปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และวิธีการเลื่อนขั้นค่าจ้างลูกจ้างชั่วคราวของกอรมน ตามคำสั่งกอรมน ที่ 65/2556 2554 ลงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2554 เรื่อง หลักเกณฑ์และวิธีการเลื่อนขั้นค่าจ้างลูกจ้างชั่วคราวประจำปี โดยจะทำการพิจารณาเลื่อนขั้นค่าจ้างลูกจ้างชั่วคราวปีละ 2 ครั้ง ซึ่งจะดำเนินการตามห้วงเวลา ลักษณะการพิจารณาและขั้นตอนในการดำเนินการ เช่นเดียวกันกับการพิจารณาบำเหน็จของข้าราชการทหารและข้าราชการตำรวจ แตกต่างกันที่ ครึ่งปีแรก ผู้ที่ได้รับการพิจารณาเลื่อนขั้นค่าจ้าง 1 ขั้น ต้องไม่เกิน15%ของจำนวนลูกจ้างชั่วคราวของหน่วย สำหรับครึ่งปีหลังมีขั้นตอนและหลักเกณฑ์ในการดำเนินการ เช่นเดียวกันกับการพิจารณาบำเหน็จของข้าราชการทหารและข้าราชการตำรวจในครึ่งปีหลัง สำหรับการพิจารณาเลื่อนเงินค่าตอบแทนพนักงานราชการของกอรมน ยึดถือปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และวิธีการเลื่อนเงินค่าตอบแทนพนักงานราชการของกอรมน ตามคำสั่งกอรมน ที่ 297/2561 ลงวันที่ 24 เมษายน 2561 เรื่อง แนวทางการพิจารณาเลื่อนค่าตอบแทนประจำปี พนักงานราชการของกอรมน โดยดำเนินการพิจารณาเลื่อนเงินค่าตอบแทนพนักงานราชการปีละ 1 ครั้ง ณ 1 ตุลาคมของทุกปีทำการพิจารณาเลื่อนค่าตอบแทน พร้อมกันกับการพิจารณาบำเหน็จประจำปีข้าราชการทหารและข้าราชการตำรวจของกอรมน ครึ่งปีหลัง โดยพิจารณาจากผลการปฏิบัติงานเฉลี่ยทั้งปี คือ วงรอบ 1 ตุลาคม ถึง 31 มีนาคม และ 1 เมษายน ถึง 30 กันยายนโดยมีขั้นตอนในการดำเนินการที่สำคัญดังนี้ หน่วยขึ้นตรงกอรมน ที่มีพนักงานราชการในสังกัด ทำการพิจารณาเลื่อนค่าตอบแทนตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนด โดยให้เลื่อนค่าตอบแทนได้ไม่เกินอัตรา6%ของฐานค่าตอบแทนพนักงานราชการ และบริหารวงเงินงบประมาณในการเลื่อนค่าตอบแทน ให้คำนวณจากอัตราค่าตอบแทนรวมในอัตราไม่เกิน4%จากนั้นจัดทำบัญชีผลการพิจารณาให้สำนักบริหารงานบุคคลกอรมน รวบรวมและตรวจสอบความถูกต้องเป็นข้อมูลเสนอต่อคณะกรรมการพิจารณาบำเหน็จประจำปีของกอรมน เพื่อทำการประชุมพร้อมกันกับการพิจารณาบำเหน็จประจำปีข้าราชการและลูกจ้างของกอรมน ในห้วงครึ่งปีหลังประมาณเดือนสิงหาคม เมื่อประชุมเสร็จสิ้นแล้ว สรุปผลการประชุมคณะกรรมการนำเรียนผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เพื่อขออนุมัติผลการพิจารณาตามมติที่ประชุม เมื่อได้รับอนุมัติแล้ว สำนักบริหารงานบุคคลกอรมน จะจัดทำคำสั่งเลื่อนเงินค่าตอบแทน ให้กับพนักงานราชการ และแจ้งให้หน่วยขึ้นตรงกอรมนได้รับทราบ เพื่อตั้งเบิกเงินค่าตอบแทนประจำเดือนใหม่ ประมาณเดือนกันยายน หากท่านใดต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อหรือสอบถามได้ที่ห้อง 405 ส่วนงานสิทธิและสวัสดิการ สำนักบริหารงานบุคคลกอรมน หรือโทร 02-241-4074 สวัสดีค่ะ